สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับอ๋องอยากนำเหนอนะครับ วันนี้ก็มานำรถสวยนะครับ มาให้ลูกค้าได้ชมกันครับ เป็นโตโยต้านะครับรีโวนะครับเพียเนอร์ตัวมิด 2.4 ปี 2022 นะครับ ราคานะครับลดลงนะครับ 30%นะครับจากราคาป้ายแดงนะครับ ราคาป้ายแดงครับอยู่ที่ 804,000 บาทครับเหลืออยู่ที่ตอนนี้ 500,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับหน้าใหม่นะครับเขาเรียกหน้าคางหมูนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟนะครับ daylight นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัดหมอกนะครับ ตรงนี้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยาง ยางใหม่มากนะครับ เดี๋ยวเราชมภายในกันดู นะครับ เบาะหนังนะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ หน้าจอนะครับครบครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ ไมล์ที่ 30,000กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ ราคาที่ 579,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าลดนะครับ 30%ครับจากราคาป้ายแดงนะครับ ราคาป้ายแดงที่ 804,000 บาทนะครับ ในรถสวยๆ แบบนี้ไปใช้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ